สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับการสุ่มตามหาการ์ดบอสซัมนะครับเพื่อนๆนะทำไมผมถึงอยากได้บอสซัมรู้ไหมเพื่อนๆ เพราะว่าบอสซัมอ่ะ เป็นตัวละครสาย balance นะครับหรือว่ากึ่งล้มกึ่งวิกนะครับเพื่อนๆนะสามารถ adapt ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ได้อย่างยืดหยุ่นนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆยังจำตัวละครอย่างไกอาไนกี้เมเรียวกันได้ไหมเนี่ยไอ้สามตัวเนี้ยก็เป็นสาย balance เพื่อนๆครับ เป็นสายที่แบบวิกได้ล้มได้ ลำสนุกลำโอ้โหทอยมันอ่ะเพื่อนๆมันเล่นอยู่คนเดียวไอ้สามตัวเนี้ยอ่ะแล้วบอสซัมอ่ะก็จะเป็นตัวต่อไปนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเป็นสาย balance เหมือนกัน ขึ้นชื่อว่าสาย balance อ่ะ ทอยนานที่สุดในเกมแล้วเพื่อนๆ <laughs> และหลักๆเลยก็คือบอสซัมเป็นตัวละครที่ไม่กลัว skill เนรเทศนะครับหรือว่า skill ใบเหลืองใบแดงนะเพราะว่าในตัวบอสซัมอ่ะมี skill เคลื่อนย้ายไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังถึงสอง skill นะครับเพื่อนๆนะและไอ้สอง skill เนี้ยมันไม่โดนเนรเทศนะครับทำให้บอสซัมนั้นสามารถ วิ่งเล่นหรือว่าลำใส่ฝั่งตรงข้ามได้อย่าง สบายใจนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่ามันไม่ถูกเนรเทศครับเพื่อนๆ <laughs> หยุดไม่อยู่อ่ะเพื่อนๆก็คือมันลำของมันอยู่อย่างนั้นนะทอยไปทอยมาโอ้โหได้เปรียบการ์ดอื่นๆมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหลักที่ผมจะหาบอสซัมนะครับเพื่อนๆนะและที่สำคัญเลยก็คือยุคนี้เป็นยุคของการขังคุกหรือว่า ของการสาปทั้งแถวนะครับเพื่อนๆนะใครที่โดนขังคุกหรือว่าโดนสาปเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะโดนการโจมตีแบบขโมยเงินจนตายนะครับซึ่งบอสซัมเนี่ยมีการโจมตีแบบขโมยเงินด้วยนะครับเพื่อนๆนะซึ่งจะอยู่ในคอร์สนะครับเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลคร่าวๆนะที่ผมอยากได้บอสซัมนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเล่นได้อย่างอิสระไม่กลัวในประเทศเพื่อนๆครับ ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปตามหากันเลยครับมาลุ้นกันว่าผมจะปิดทั้งหมดกี่เพชรนะครับเพื่อนๆนะหรือว่าจะไม่ปิด <laughs> ชิบหายแล้ว let's go มาครับเพื่อนๆงบ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะ ห้าร้อยแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดของฟรีก่อนนะครับ โดยที่ผมยังไม่ได้ของฟรีมาสักใบหนึ่งเลยนะไปลุยเลยแล้วกัน ฮึบ อวยหน่อยนะลูกนะ What? เฮ้ย What the fuck? อะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แพ็คดองทำไมมึงถึงเป็นของฮอรัสวะทั้งที่ทั้งที่ปก <laughs> ปกเป็นของบัตซัมฮะคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหลไม่ใช่ละไม่ใช่ละ งั้นสงสัยเราต้องไปเปิดอันใหม่นะครับเพื่อนๆนะอันเก่าแม่งเป็นของฮอรัสซะงั้นไอ้เหี้ยงงดิ อ่ะลุย โอเคอย่างเงี้ยถูกต้องนะ โห โอ้ย เฮ้ยทำไมกูข้องใจอันนี้วะเนี่ย โอ้ ปล่อยแม่งหมดอายุแล้วแหละไปเพื่อนๆ ไปลุยกันเลยนะครับห้าร้อยแรกนะ หนึ่งสองสามลุย เป็นตัวมาเลยได้ไหม โอเค โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง ไอ้นี่ห้าอันลูกแก้วห้าอันเสื้อสิบสิบตัวนะโอเค ลุย S การ์ดโอ้โห <laughs> ไม่จริงโอเคเหลือแปดแล้วก็ไอ้นั้นเหลือห้าจริงๆอ่ะต้องได้ลูกแก้วให้ครบก่อนนะครับเพื่อนๆนะมันถึงจะปิดง่ายนะเพราะลูกแก้วมันหายากนะ อ่า โอ้โห อุ้ย สุ่มทิ้งสุ่มทิ้งเลยเนี่ย โหขาดอีกเจ็ดไอ้นั้นขาดห้า ชิบหายละ โอ้โหกูขอเปลี่ยนภาษาก่อนได้ไหม แป๊บนั้นเพื่อน อังกฤษแล้วกัน <laughs> ในเมื่อดวงไม่ดีก็ต้องพึ่งไสยศาสตร์นะครับเพื่อนๆนะ โอเค ขาดเจ็ดใบลูกแก้วขาดห้า ลุย ต้องชื่อขึ้นนะ โอเคใครสิ ขาดอีกหก โอ้โห ผมมาหน่อยครับพี่ลูกแก้วมาหน่อย ขาดอีกห้าลูกแก้วขาดสี่ โอเคขาดสาม ขาดห้ากับขาดสาม โอเคขาดสี่กับขาดสาม โอเค ขาดสอง ขาดสองกับ เท่าไหร่วะ เอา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 ลูกแก้วไปครบก่อนอย่างแรก โอเคขาดหนึ่ง มาหน่อยครับ โอเค ขาดเท่าไหร่หรอวะ ขอดูแป๊บนะ ขาดสาม กับขาดหนึ่งโอเค โอเค ขาดสองกับขาดหนึ่ง โอ้โห โอ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเพิ่มเพชรก่อนเพื่อน <laughs> ชิบหายแล้วหยุดแค่ รับเพชรไปก่อนนะ อ้าชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหายแน่ๆเนี่ย ยังไม่ได้ปั๊มโค้ดด้วยกู โอเค อ่ะ กดมาเลย ขาดหนึ่งกับขาดสอง มาทีเดียวเลยได้ไหม หึ ลุย มาเลยครับ โอ้ยชิบหายแล้วเพื่อนๆ เฮ้ย โอเค แต่ความชิบหายมาเยือนและขาดไอ้นั้นหนึ่งใบ <laughs> โอ้ยชิบหายแล้ว อันนี้เราแม่งตัวตึงเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงได้บ้างวะ อ้าว อันนี้มันรีแล้วนี่ว่า โอเค เรากำลังขาดอันนั้นด้วยตุ๊กตาอีกสองใบ งั้นผมซื้อมาก่อนเลยนะเพื่อนๆ เอ้ยไม่ใช่ดิ ขาดตุ๊กตาอีกแปดใบ ผมซื้ออันนี้มาก่อนเลยแล้วกัน นี่เอาไว้แลกตำนานฮอรัสนะ อีก อีกหกใบนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ไอตรงนี้ก็รีแล้ว โอเค ค่อยว่ากัน รับมาก่อนเลย มาหน่อยครับ ลูกแก้ว ขอร้อง ไม่อยากบานปลาย โอ้โห ชิบหายแล้วเพื่อนๆ ความบรรลัยมาเยือนแล้ว ถ้าสามสี่เก้าก็คือจบเลย เรทมันเท่าไหร่วะ หนึ่งจุดห้า เอาไงดีวะเพื่อนๆ <laughs> เอาไงดีวะ อันนี้มัน อ้าว ถ้าอันนี้ก็ปิดเลยดิ โอเค เพื่อความไม่บานปลายนะครับเพื่อนๆ ผมจะเจ็บจะจบเลยนะ ทีเดียวจบเลยนะเพื่อนๆ <laughs> เจ็บจะจบเลยนะ ผมไม่อยากบานปลาย โอเค โอเค จบเพื่อนๆ อยู่ไหนวะ เสียน้อยเสียมาก เสียง เอ้ย โอเค จบนะครับ อย่างนี้ <laughs> Money not everything เพื่อน อ่ะ รับมา โอเค อ่ะผมปิดแล้วนะครับเพื่อนๆ เท่าไหร่วะ ตอนแรกเรามี สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหม แล้วเมื่อกี้เราก็ สามพันสี่พัน ประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน นะครับเพื่อนๆนะ ปิดนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปเติมตำนานเติมคอร์สก่อนนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะเซตจี้ เดี๋ยวผมบอกเซตจี้เพื่อนๆก่อนแล้วกัน อ่ะเนี่ยเซตจี้ตามนี้เลยนะเพื่อนๆ หมวกเนเทศนะ แล้วก็ไอเนี่ย เพชรน้ำเงิน คาปิบาร่ากุหลาบนะ ขังคุกโจมตี เนี่ย แล้วก็ไดเมนชั่นลอยฟ้านะครับเพื่อนๆนะ เนี่ย ซี จี นี้เลยนะ เซตจี้น้อง อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ถือว่าไม่บานปลายมากนะครับเพื่อนๆ ยังไม่ถึง สี่หมื่น นะ <laughs> ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในช่องผมนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย yes yes yes